กดไลค์หน่อย
ตามผมมาหมดเลยครับแถวนี้ตามผมมาหมดเลยตามมา ตามมาหมดเลยครับแถวนี้
ไปเลยครับโต๊ะ 3ครับ โต๊ะ 4ครับโต๊ะสุดเลย สุดเลย ครับ วันนี้ทาง เมืองพัทยาเนี่ยทางเราเนี่ยได้ มาตั้งจุดนะครับเชิงรุกในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน ในพื้นที่เมืองพัทยานะครับ วันนี้เนี่ยได้มาตั้งที่ เมืองสองหรือโรงเรียนบ้านบางละมุง นะครับ ก็จะมีประชาชนเนี่ย ในวันนี้เนี่ยประมาณ1,000 คน นะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่ลงทะเบียนออนไลน์ที่จะตรวจ ATK ด้วยนะครับ ก็อีกประมาณกว่า200 คน นะครับที่จะเข้ามาตรวจกันในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ ประชาชนเนี่ยได้มีความสะดวกสบายในการตรวจเชิงรุกก็คือเข้ามาหาประชาชน นะครับ เพื่อที่จะทำให้ ประชาชนนั้นได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งในขณะนี้เนี่ย ในส่วนของพื้นที่พัทยาเนี่ย คนที่มีทะเบียนบ้านในพัทยา เราก็เริ่มดำเนินการในการฉีดซิโนฟาร์ม นะครับ แล้วก็มี ประชากรที่เป็นประชากรแฝงนะครับ แล้วก็มีวัคซีนกลางที่ดำเนินการในการฉีดเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ นะครับ ให้เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองพัทยาและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งก็คาดว่าภายใต้เป้าหมายที่ทาง ท่านนายกกำหนดไว้นะครับ 120 วัน หรือว่าเราจะผ่อนคลายในการที่จะเปิดวันที่ 1 ตุลา นะครับ กับในส่วนของการที่จะเปิดในวันที่ 1 มกราเนี่ย ทุกอย่างนะฮะเราเตรียมแผนสำหรับในการรองรับนะครับ ทุกแผนงานที่จะมีการดำเนินการณ ขณะนี้เองเนี่ย ในส่วนของเมืองพัทยาเนี่ยผู้ที่มีอายุเกินกว่า 60 ปีกับ 7 กลุ่มโรคเสี่ยงและคนท้องในเขตพื้นที่เนี่ย นะครับ เราพูดได้เลยว่าเราสามารถที่จะให้วัคซีนในกลุ่มนี้ไปเนี่ยนะครับ ถึงประมาณเกินกว่า 80% แล้วนะครับ ประชาชนทั่วไปณวันนี้เนี่ยนะครับของในพื้นที่เนี่ยนะครับ ดูจากตัวเลขกับจำนวนประชากรเกิน 50% แล้วนะครับ ก็คาดว่า เราสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ก็คือเกิน 70% ได้ตามเป้าหมายครับ